คบคนแบบไหนก็เป็นคนแบบนั้น เพราะผึ้งก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปตอมดอกไม้ แมลงวันก็ไม่เคยไปกินน้ำหวานในดอกไม้กับผึ้ง ถ้าคุณอยู่กับคนใจกว้าง คุณจะมีสังคมที่กว้างมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับนักปราชญ์คุณจะมีความรู้มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนบุญ คุณจะเกิดเมตตามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนกล้าหาญคุณจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนมองโลกในแง่ดี คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าศีลไม่เสมอกันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ต้องพวกเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันถึงอยู่กันได้ คนแบบเดียวกันดึงดูดพวกเดียวกัน ชอบดื่มกาแฟเขาก็ไปจับกลุ่มกันที่ร้านกาแฟ ชอบเข้าวัดก็ชวนกันไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม ทำเรื่องที่ชอบเหมือนกัน คุยเรื่องที่ชอบเหมือนกัน เราสนิทชิดเชื้อกับคนแบบไหน นั่นแปลว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราคุยเราคบกับคนแบบไหนแล้วสบายใจไม่อึดอัดใจ ให้รู้ไว้เลย เรากำลังกลายเป็นพวกเดียวกับเขา แมลงวันมันไม่ชวนกันไปกินน้ำหวาน กินเกสรดอกไม้สวยๆ มันชวนกันไปกินแต่ของเหม็นของเน่าเสีย พวกเดียวกันมันจะชวนกันทำในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ไม่มีใครตักเตือนกันได้ เพราะชอบเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบไหน ให้ดูคนที่เขาคุยด้วย คบด้วย สนิทด้วยก็รู้ เพราะถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ศีลไม่เสมอกัน มันก็คบกันได้ไม่นาน เชื่อไหมว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณคลุกคลี และใช้เวลาอยู่ร่วมด้วยมากที่สุด ลองมองและพิจารณาดู 5 คนในชีวิตคุณ ที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในแต่ละวัน คุณได้รับอิทธิพลมาจากพวกเขาไม่มากก็น้อย ถ้าคุณอยู่กับใคร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น อยากเป็นผึ้งหรือแมลงวัน คุณเป็นคนเลือกเอง